Lick ที่สิบเอ็ด จะมีสายเปิดเพิ่มมาด้วยนะครับผม อยู่ใน A minor เหมือนเดิม เล่นช้าๆนะครับ สังเกตว่าจะมีสายเปิดนะครับ ดูอีกทีนะครับ สายเปิด สายเปิด ดีดสายเปิด เราจะฝึกทีละสามบล็อกนะครับผม Lick ที่สิบสอง ช้าๆนะครับ สำหรับคนที่หลงใหลในการโซโล่เช่นคุณ เราจะสอนคุณตั้งแต่สเกลพื้นฐาน เทคนิคต่างๆในการโซโล่ รวมไปถึง lick ต่างๆที่มีมากมาย ให้คุณได้ฝึกซ้อมถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ lick โดยเริ่มจากโซโล่ lick ง่ายๆ พัฒนาสู่โซโล่ที่มีความยากและใช้เทคนิคหลายๆอย่างเข้ารวมกัน ถ้านิ้วของคุณไม่มีแรง เรามีแบบเรียน warm up สามสิบสาม บทที่จะเพิ่มกำลังนิ้วให้คุณ และมีแบบเรียน power chord พื้นฐานมากถึง หกสิบเอ็ด บท ให้คุณได้ฝึกซ้อม rhythm และจังหวะ รวมถึง เก้าสิบ บทที่เกี่ยวกับการตีคอร์ดและการจับคอร์ด นอกจากนี้คุณจะได้เรียนทฤษฎีดนตรีมากถึง ห้าสิบ บท สอนคุณตั้งแต่พื้นฐาน ยันการวางโครงสร้างเพลง และยังไม่รวมแบบเรียนต่างๆที่เราจะอัปเดตเพิ่มให้คุณในอนาคต เรียนกีตาร์อย่างผู้ชนะกับเราที่ GuitarJump